รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ5ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 5:30 ถึง 6 โมงเช้าค่ะวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดป่าห้วยหีบนะคะตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะคะคราวนี้นะคะมีงานทอดกฐินนะคะและก็มีพิธีการมากมายภายในวัดนะคะของวัดป่าห้วยหีบนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดป่าห้วยหีบนะคะจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานพิธีที่ทอดกฐินนะคะและไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอ ถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ ท่านพระเถรานุเถระทุกๆรูปและก็ขอ อำนวยพรเจริญพรมายังญาติโยมทุกๆท่าน อาตมภาพ พระมหาชัชวาลโชติปัญโย เจ้าอาวาสวัด ป่าห้วยหีบ บ้านห้วยหีบ ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร วันนี้ได้มีโอกาสมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานบุญของวัดป่าห้วยหีบ ซึ่งในวันนี้นั้นจะเป็นงานบุญกฐิน ประจำปี คืองานทอดกฐิน ซึ่งตรงกับวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 การนำกฐินมา ทอดที่วัดนี้ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของวัดป่าห้วยหีบแห่งนี้เพราะว่าวัดแห่งนี้นั้นมีอายุ ก่อตั้งมาตั้งแต่พ.ศ. 2449 มีหลักฐาน โดยการนำของอดีตหลวงพ่อเจ้าอาวาสซึ่งก็คือหลวงปู่เกตเป็นผู้นำในการก่อสร้างวัดป่าห้วยหีบแห่งนี้อาตมามารับตำแหน่งที่นี่พ.ศ. 2557 จนถึงบัดนี้ 9 ปีเต็มจะย่างเข้าสู่ปีที่ 10 การก่อสร้าง ของวัดนี้ก็ยังดำเนินการต่อไป ศาลาหลังนี้เป็นศาลา สีทองที่เราเห็นอยู่ในเป็นศาลาที่หลวงพ่อพระครูสุพัฒน์วรยานเป็นคน ก่อสร้างแต่ว่ายังค้างอยู่ตอนที่อาตมามาก็คือยังไม่ได้ฉาบปูนยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น พื้นก็ยังไม่มีการปู ไม่มีกระเบื้อง อาตมาก็มารับช่วงงานต่อ ก็ได้มาปรับปรุง แล้วก็ สร้างศาลาหลังนี้จนแล้วเสร็จ แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นก็คือ ฝนตกลงมาแล้วน้ำซึมมันก็รั่ว ตอนนี้แก้ อยู่2 ครั้งปรากฏว่าแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอการก่อสร้างหรือรอการ รอช่างใหม่ รอปัจจัยที่จะมาบูรณะหลังคา ศาลาทองแห่งนี้ เพื่อที่จะ รักษา ให้ใช้การได้ในช่วงนี้ทางวัดเราก็จะหาปัจจัยเพื่อที่จะมาซ่อมหลังคาหลังนี้ให้ใช้ได้เหมือนเดิมคือกันฝนได้เหมือนเดิม ก็คิดว่าต้องใช้งบประมาณที่สูงพอสมควรหรือว่ามากๆเลยเพราะว่า เราต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญแล้วก็ ต้องใช้ทุนทรัพย์ ปัจจัยที่ เรียกว่าพร้อมทุกอย่างไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงบ้างอาจจะรื้อหรือว่าทำใหม่หมด หลังคาหลังนี้ถึงจะกลับมาใช้งานได้ อันนี้ก็ เลยต้องบอกบุญ มายังญาติโยมทุกๆท่านที่มีศรัทธาที่อยากจะ ช่วยในการ บูรณะหรือว่ารักษาศาลาทองแห่งนี้ให้ใช้การได้เหมือนเดิม อันนี้ก็คืองานที่กำลังรออยู่ในการที่จะ บูรณะแล้วก็ ซ่อมแซมสิ่งที่เสียไปแต่ว่าตรงที่ อีกอย่างหนึ่งก็คือกุฏิที่พักของพระสงฆ์กุฏิกรรมฐานจะสร้าง อีกไม่กี่วันนี้เพราะว่าที่พักของพระสงฆ์ยังไม่พอเป็นกุฏิเก่าแล้วก็ ปลวกกินแล้ว ผุพังแล้ว ก็เลย จะต้องมีความจำเป็นจะต้องสร้างกุฏิให้เป็นที่ จำพรรษาที่พักของพระสงฆ์ที่มาจำพรรษาที่วัดป่าห้วยหีบเพราะฉะนั้นก็อาตมาภาพ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บุญกุศลทั้งหลายที่มวลอาตมาภาพได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว ขอจงมารวมตัวกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลายนั้นจงเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จแก่คนโยมทั้งหลายขออำนวยพร